อย่างนี้นะคะเพื่อนแน่นหรือไม่แน่นอ่ะเช็คเลยค่ะ เอ๊แสดงว่าแน่นจริงค่ะมีต้นวาสนากันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วไหมคะหนูปลูกต้นวาสนานานแล้วค่ะแม่ก้อยเริ่มโทรมแล้วค่ะอยากปลูกแบบใหม่ให้สวยๆนะคะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ โอ้โหต้นวาสนาราชินีค่ะวาสนาใจแอนวาสนาใหญ่ยักษ์แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาปลูกต้นวาสนานะคะต้นใหญ่ต้นยักษ์ให้ออกดอกเร็วนะคะแล้วก็ปลูกแบบน่ารักน่ารักค่ะไปดูด้วยกันเลยค่ะ ต้นข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นคือต้นวาสนาเลยค่ะว่ากันว่านะคะบ้านไหนปลูกแล้วนะคะร่ำรวยโชคดีนะคะวาสนาบุญหนุนส่งนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ต้นวาสนาต้นสูงๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ตัดมาเลยค่ะตัดส่วนยอดนะคะเพื่อนๆจ๋าให้มีส่วนของด้านล่างนะคะเพื่อนๆจ๋าอย่าตัดจนกิ่วมากนะคะเพื่อนๆนี่นี่ตัดยอดมาเลยค่ะเพื่อนๆวาสนาของเรานะคะพร้อมแล้วค่ะอันดับต่อไปแม่ก้อยพาเพื่อนๆไปชมการปรุงดินปลูกนะคะปลูกอะไรก็งามนะสูตรนี้นะคะปลูกอะไรก็งามนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะไม้ผลนะคะได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าวัสดุอุปกรณ์หลักของเรานะคะก็เป็น แกลบดำนะคะแกลบดิบค่ะเพื่อนๆมะพร้าวสับนะคะขุยมะพร้าวนะคะครั้งนี้แม่ก้อยใช้ขี้หมูนะคะเพื่อนๆมีมูลไก่นะหรือขี้วัวได้เช่นกันนะคะขาวโดโลไมต์นะคะปรับปรุงสภาพดินนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทางดินส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พยายามให้มีใบไม้ให้เยอะๆนะคะเพื่อนๆจ๋าให้อินทรีย์วัตถุเยอะกว่าดินนะคะดินให้น้อยกว่าค่ะเพื่อนๆจ๋า เมื่อผสมส่วนผสมทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะคะเราเพิ่มดินนิดเดียวค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ปูนขาวโดโลไมต์ลงไปด้วยนะคะโดโลไมต์ค่ะเพื่อนๆซื้อติดกันไว้เลยค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกนะคะเพื่อนๆโรยเลยจ้ะ พืชจะงามนานค่ะเพื่อนๆจ๋าดินปลูกสูตรนี้เลยเร่งรากนะคะดินร่วนซุยนะคะพืชหากินได้ดีค่ะ โอเคแม่ก้อยผสมเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำซาวข้าวมาค่ะเพื่อนๆแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราตัวร้ายๆค่ะที่ซุกซ่อนอยู่ในดินนะคะด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแถมยังเร่งรากตั้งแต่ตอนปลูกค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆก้อยใส่นะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆ ประมาณเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะราดรดค่ะพรมไปที่ดินเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆชุ่มๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเมื่อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถนะคะไปผสมกับดินปลูกนะคะหรือดินถุงที่เพื่อนๆมีได้เลยค่ะเราทำดินปลูกพืชงามเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ากระถางมาเลยจ้า อยู่ที่ขนาดนะคะเจ็ดถึงแปดนิ้วได้เลยนะคะมะพร้าวสับค่ะ ลองก้นกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะเราใส่ดินปลูกของเราลงไปเลยค่ะเพื่อนๆก็ผสมกับดินในบ้านด้วยนะคะดินในบ้านดินเก่าได้หมดเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วเพื่อนๆก็แหวกตรงกลางเลยนะคะวาสนาราชินีนะคะวาสนาใจแอนของเราค่ะเพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ใหญ่มาก <laughs> สวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ อย่าปล่อยให้เขาโทรมนะคะตัดแต่งกิ่งก้านนะคะตัดยอดมาปลูกกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็รวบนะคะรวบใบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า รวบใบนะคะซ้อนๆกันให้สวยๆนะคะคล้ายๆกลีบบัวเลยค่ะเพื่อนๆอ่า เพื่อนๆก็ปักไปตรงกลางเลยค่ะเพื่อนๆขานี่นะคะ หาเชือกมานะคะเชือกค่ะเพื่อนๆจ๋ารัดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ล้อมก็ไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า เหมือนห่อเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนห่อกลีบบัวเลยนะคะ โอเคค่ะแม่ก้อยตัดเชือกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า วางต้นวาสนาไว้ตำแหน่งตรงกลางนะคะปลูกสูตรนี้เลยค่ะวาสนาออกดอกเยอะออกดอกเร็วค่ะตักให้เต็มนะคะแล้วก็กดดินให้แน่นด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคแล้วกดดินให้แน่นๆค่ะเพื่อนๆแน่นตึ๊บเลย ต้องแน่นนะคะ เทคนิคสำคัญเลยเสร็จแล้วจ้าวิธีปลูกต้นวาสนานะคะให้ใหญ่ยักษ์นะคะโตเร็วค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปนะคะให้เพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยทางดินเลยค่ะเป็นน้ำสะอาดนะคะเพื่อนๆท่านไหนมีน้ำซาวข้าวนะคะใส่น้ำซาวข้าวได้เลยแม่ก้อยมีน้ำซาวข้าวนะเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่สิ่งนี้นะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะจ๊ะหนึ่งฝาลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเร่งเขียวเร่งรากกันแบบง่ายๆจ้ะใส่ลงไปเลยเพื่อนท่านไหนนะคะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนท่านไหนมี อี เอ็ม ใช้ อี เอ็ม นะครั้งนี้แม่ก้อยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนใส่ลงไปเลยค่ะประมาณครึ่งแก้วอะค่ะเพื่อนแม่ก้อยประมาณแล้วนะคะรดให้ชุ่มเลยค่ะ เร่งเขียวเร่งรากกันแบบง่ายๆค่ะ โอเคและหลังจากนี้นะคะให้เพื่อนๆวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะเพื่อนท่านไหนมีห้องอบนะคะเราใส่ห้องอบได้เลยท่านไหนนะคะมีถุงใหญ่ๆไว้ครอบนะคะเพื่อป้องกันการระเหยนะคะและควบคุมอากาศนะคะให้มีสภาพที่คงที่นะคะและเร่งรากกันแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆมีถุงใหญ่ๆครอบถุงใหญ่ได้เลยนะคะครั้งนี้แม่ก้อยจะไปวางไว้ที่หลังบ้านนะคะเพราะว่าร่มเย็นมากๆค่ะวาสนานะคะกว่าจะออกรากนะคะใช้เวลาประมาณนะคะหนึ่งเดือนนะคะถึงสี่สิบห้าวันนะคะ รากต้นวาสนานะคะถึงจะออกนะคะเพื่อนๆระหว่างนี้นะคะเพื่อนก็หมั่นรดน้ำนะคะทุกวันอย่าได้ขาดนะคะแล้วนะคะแบบที่หนึ่งนะคะวิธีปลูกวาสนานะคะจากยอดนะคะเพื่อนๆไปค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาปลูกต้นวาสนานะคะจากลำต้นกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่คือลำต้นนะคะของต้นวาสนานะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็จะตัดนะคะนี่ลำละหนึ่งคืบอย่างนี้นะคะเพื่อน อันนี้ก็น่าจะได้สักสามท่อนนะคะเพื่อน นี่ต้นวาสนามาแล้วค่ะเพื่อนๆตัดเป็นท่อนอย่างนี้เลยแล้วเพื่อนๆก็เตรียมดินปลูกมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าง่ายๆเลยค่ะแล้วก็เราก็ปักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นการชำวาสนาค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้เลยนะคะ ปักลงไปเลย สังเกตที่ตานะคะ ตาเขาจะเชิดขึ้นฟ้านะคะเพื่อนจ๋าเนี่ยแล้วเพื่อนๆตัดมาแล้วเนาะเนี่ยตาอย่างเงี้ยจะเชิดขึ้นฟ้าค่ะเพื่อนๆโอเคแล้วเราก็กดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่อยากให้ออกรากไวนะคะครอบถุงพลาสติกได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าไม่รีบอะไรก็วางไว้ใต้ชายคาบ้านใต้ต้นไม้นะคะวางไว้ที่ร่มเย็นค่ะเพื่อนๆโอเคเขาจะหลวมๆนะคะแม่ก้อยไปเติมดินมานะแล้วเพื่อนๆก็ใส่ปุ๋ยนี่นะคะน้ำซาวข้าวบวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆที่ยังไม่มีปุ๋ยนะคะสำหรับนักปลูกมือใหม่นะคะเราใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะหรือกะปินะ ผสมกันนะคะเพื่อนๆก็จะได้น้ำยาเร่งรากแบบง่ายๆเลยเพื่อนๆที่เป็นนักปลูกมือใหม่นะคะหนูกลัวลืมรดน้ำต้นไม้จังเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนเตรียมจานมานะคะนี่ใส่น้ำพอประมาณนะคะอยู่ที่หนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นวาสนากันลงไปเลยค่ะ ใส่นะคะเครื่องดื่มชูกำลังได้เลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งฝานะคะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆลืมรดน้ำไม่ใช่ปัญหาค่ะรากออกแน่นอนค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่สำหรับการขยายพันธุ์วาสนานะคะต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะที่มีลำต้นหรือต้นลักษณะคล้ายๆต้นวาสนานะคะเราก็ขยายพันธุ์แบบนี้ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆการปลูกวาสนาเสร็จแล้วค่ะแบบที่สองค่ะเพื่อนๆหลังจากนี้นะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะเพื่อนๆก็จะได้ยอดต้นวาสนานะคะนี่แทงใหม่ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่แต่ต้นนี้นะคะแม่ก้อยปลูกลงดินนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วแม่ก้อยก็ตัดกิ่งมาพร้อมเลยเนื่องจากกิ่งยาวเกินไป <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆต่อไปค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาพบกับวิธีปลูกวาสนานะคะต้นเล็กจิ๋วแบบบอนไซนะคะวางไว้บนโต๊ะทำงานได้วางไว้บนโต๊ะอาหารได้เลยนะคะหรือทำเป็นของฝากเพื่อนๆที่ท่านรักนะคะได้เลยนะคะต้นวาสนาค่ะที่เราปลูกจากกิ่งก้านนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ที่ออกใบแล้วออกยอดแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็กระถางเล็กๆสวยๆนะคะมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าตักดินใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ปักต้นวาสนาลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ อัดดินให้แน่นค่ะเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็กดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ทำอย่างนี้เลย ไปวางไว้บนโต๊ะทำงานได้เลยค่ะเพื่อนๆสวยมากๆนี่อย่างนี้เลย แน่นๆนะคะ นี่แน่นแบบไหนคะแม่ก้อยถึงจะชัวร์นะคะคือแน่นแบบว่าเราคว่ำกระถางนะคะต้นวาสนาต้นไม้ของเราก็ไม่ร่วงอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้นะคะเพื่อนแน่นหรือไม่แน่นอ่ะเช็คเลยค่ะ นี่แสดงว่าแน่นจริงค่ะเพื่อนๆจ๋าวิธีปลูกวาสนานะคะแบบที่สามค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็ราดรดนะคะปุ๋ยจุลินทรีย์ของเราลงไปเลยค่ะเพื่อนๆราดพอชุ่มๆค่ะเพื่อนๆอืมอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะวิธีปลูกต้นวาสนานะคะแบบบอนไซแบบจิ๋วนะคะเล็กๆน่ารักสวยหรูนะคะนี่เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองปลูกแบบนี้กันดูนะ นี่สวยมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ ที่เราปลูกจากกิ่งนะคะเพื่อนๆนี่ ชำลงดินแบบนี้เลย และนี่ก็คือผลงานค่ะที่แม่ก้อยปลูกลงกระถางใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋า จากกิ่งเดียวนะคะ เนี่ยเขาก็จะแตกเป็นแง่งคู่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆแต่เพื่อนดูใกล้ๆเนี่ย จากหนึ่งกิ่งก็จะแตกเป็นสองอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยแตกข้างอย่างนี้เลย อันนี้อยู่ที่ประมาณนะคะสามเดือนค่ะเพื่อน กระถางใหญ่นะคะ ต้นเขาก็จะใหญ่ใบเขาก็จะใหญ่นะคะเพื่อนๆปลูกในกระถางเล็กเขาก็จะเล็ก ตามตัวนะคะเพื่อนจ๋าตามตัวดินตามตัวกระถางอะค่ะเพื่อนๆนี่เคล็ดลับปลูกต้นวาสนา ปลูกแล้วร่ำรวยอำนวยโชคนะคะ มีโชควาสนาเข้าบ้านสม่ำเสมอ เพื่อนๆมีโอกาสก็ปลูกแบบนี้ได้เลย นี่ อีกต้นหนึ่งค่ะ วาสนาใหญ่ยักษ์วาสนาใจแอนค่ะเพื่อนๆ โอ้โหโอ้โห <laughs> สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ก็ลอง ปลูกตามแบบที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมอะไรค่ะน้องกิ้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก้อยด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ลองปลูกแบบนี้กันดูนะคะ น่ารักมากๆเลยจ้า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย